ทีมช่างนะคะ ก็ช่วยงานลุงช่างอยู่ข้างในนะคะ ติดฝ้าเนาะ จะเสร็จหรือยังเนาะ ได้ยินแต่เสียงนะคะ ติดฝ้าบน ทาสีก็คงจะสวยนะคะเนาะ ทาสีก็คงจะสวย แหม ห่อเซาะจังเลยเนาะ ทีนี้ก็ล้างต่อนะคะ
เดี๋ยวไปสิได้แล้ว ฮะ
เสร็จแล้ว ตากให้แห้งก่อน ตากให้แห้งก่อนค่อยประกอบนะคะ จะไปไหนกัน จะไปไหนกัน
เอาแค่ลูกเดียว
เอาที่นอน เอาที่นอน เอาหมอนน่ะ
เดี๋ยวก็เอา เดี๋ยวก็เอา เอาหมอนก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลังเนาะ เอาหมอนก็เอาแค่ใบเดียวก็พอ
โอ้ จะขึ้นบ้านใหม่แล้ว
จ้า
เพราะว่าอันนี้เต็มแล้ว
ไป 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 ช่วยถือ ช่วยถือ
สาว โอ้ แม่ดาก็ช่วยถือ
แบก
เอา นี่ เอากี่อันเอากี่อันหมอนเอากี่
ของหนูของหนูหนูเอาไป
อยากไปส่ง
ของหนูหนูเอาไป
โอ้ สาวเจ้ย ไป
ไป
เอาแค่นี้เอาไว้ให้แม่ดาด้วยเนาะ
เอาไปเอาไปเอาไปนอนกันหลายคน
ไปแอดมินน้อยไปยังไม่ถึง
เอออย่าเอาเดี่ยวเด้อไว้เป็นคู่เด้อนี่นี่ไปไปไปอ่ะ
ไปดูสอง
เอาแอดมินน้อยเอาไปให้แล้วนั่น
เออไปไปหมดนี่แหละ
ที่นอน
ไปเผื่อญาติมานอนเนี่ยไม่ได้
ไป
เปลี่ยนกันไปพอแล้ว
อ้าวโอ้มาเลยโอ้มาเลย เออไป
ไป
เออไปโอ้มีนักเอาไปส่ง
โอ้ยที่เรือนี้โอ้ไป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  ไปไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป
โอ้
เยอะกว่าสองใบแล้วหมอนเยอะ
ดูยูทูบเบอร์เราน่ารัก
ทำไมเอามาเยอะแท้
ดูทุกคน
อ้าวก็เยอะนั่นแหละเนาะ
อันนี้ก็ค้นอันนี้ก็ค้นของ
ไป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  อ๋ออันนี้ก็ขนของเจ้ยแบบนี้นะ
พัดลมให้เจ้ยนะคะอยากให้เจ้ยทำความสะอาดนะคะ
โอ้โหมีน้อยวิ่งเร็วจังเลย
เดี๋ยวทดสอบเสียบปลั๊กดูว่าหมุนไหม
โอ้โหมาถึงก็จะได้ฟักทองไว้กินแล้วนี่เนาะ
โฮฮิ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 
เอาถึงแล้วช่วยยกของลงจากรถเลย
ถอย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 
วันเศรษฐี
ประมาณตัง
ทำงานค้าขายปัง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 รวยรวยรวยเอาย่างเข้า
เอาเด้อช่วยกันยกเด้อช่วย
ไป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 
ไปไป
โอ้มินน้อย
รวย
โอ้
เอาเฟิร์นเสียบ
โอ้ เปิดไฟเปิดไฟ โอ้เปียกอยู่เด้อ เปียกอยู่เด้อเปียกอยู่เด้ออ้าวทำไมไฟดับอ้าวมาแล้ว
ไฟก็มาแล้ว
ไฟไม่ออกไฟออกเท่าไหร่บ่
อ้าว อ้าว
แม่ดา
อ้าวทำไมไฟดับ
ไฟดับโอ้ไฟดับจริง
อ้าวอ้าว
เปิดไฟนานๆ
ตาย
เปิดมันนะเปิดมันนะ
ตายแล้วแม่เจ้ย
ปูปู
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้
เออปูที่นอนปูที่นอน
ไฟไฟกับ
โอ้ข่อยลืมเอาไหเงินข่อยไปตั้งนานเห็นไหม โอ้ย
หายเงินลืมหาย
ลืมไหเงินตั้งนาน
ไม่เอา
ไม่เอาก็ลื้อออก
เออเดี๋ยวค่อยลืม
นั่นน่ะทำอะไรน่ะเจ๊
อ๋องานมองเอาผ้าแพร่ผ้าไว้
นี่เด้อเจ้ย
เวลาภาพเราขึ้นไว้
มันจะหมุน
โอ้บ้านเฮาเรียกว่าคนเลย
มาแล้ว
โอ้มาแล้วอ้าวไฟกระพริบนะแม่เจ้ย
ต้องเปิด
นี่นี่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่
อ่า
โอ้
หมอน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 มีน้อยนอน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 
เวลาเพื่อนมาก็ส่งมอบไม่เชื่อก็ได้
เออ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะทุกช่องนะคะที่มา
มารับพัดลมด้วยค่ะ
นี่ ผ้านั้นน่ะเอาผ้าเอาหมอนเอาไว้ตรงนี้น่ะนะ
เดี๋ยว อ๋อ
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้อยู่
พัดลมให้ยกให้เลยค่ะให้เจ้ยเลย
มันจะได้กว้างเวลานั่งไลฟ์สดเวลาอะไรน่ะนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณแอดแอน
ค่ะ ยกพัดลมให้เจ้ยนะคะ
โอ
นะคะ
จ้ะเดี๋ยว
้ดีนะคะไฟก็ไฟกับพริบนะคะ FC
ไม่ อันนี้คือใช้อยู่แต่ว่ายกให้เดี๋ยวให้เจ้ยทำความสะอาดเอา
อ๋อโอ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะ
้
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
แกออก
อ่า
เพราะว่าใช้ได้อยู่เนาะ
ใช้ได้ใช้ได้เจ้ยไม่ต้องไปซื้อใหม่
ดีใจไหมพี่น้อย
ไฟกับพริบ
มินน้อยก็มาได้เด้อ
โอ้ อ้าว อะไรนั่นน่ะ
พี่น้อยดีใจไหม
อันนี้ก็พัดลมบ่
อันนี้พัดลมส่งมาให้
เอาเอาไฟเทคไฟเทค
โอ้
โอ้โห
ไฟทำไม ไฟแม่ดาก็อย่างนี้แหละ
บ่แม่นตอนไปมันบ่ได้เป็นจังซี่
แล้วก็เก็บก่อนเนาะ
มันบ่ได้เป็นบอกปิดไว้
เออ
ปิดไว้จะก่อน
ตอนไปมันบ่ได้เป็นได้ล่ะ
มาแล้ว
โอ้โหพัดลม
เออมันเริ่มติดแล้วมันเริ่มติดแล้วไม่ต้องปิด
อ้าวจ้า
อ๋อไม่ต้องปิดอ่ะ
แม่ทินมารับพร
รับพรรับพรรับพร
เบ๊ะเบ๊ะไปยืนข้างหน้าเบ๊ะเดี๋ยวยืนหนูจะได้เห็น
อ่ะไปรับพร
แล้ว
ไปเบ๊ะไปอยู่ข้างหน้า
รับพรรับพรเด้อรับพร
แล้วเนาะมาขึ้นนะแม่
รับพรรับพรจากแม่คำใสแม่คำใสรับให้
เอาเร็วเร็วเร็ว ไหนพัดลม
เข้าบ้านใหม่เข้าบ้านใหม่
อ่ะเปิดพัดลมสิจะได้เย็นเย็น
เอา เด้อ เออ
เปิดตรงนี้
อ่ะ
ก็วันนี้เป็นวันดีนะคะ วันเสาร์ก็มีหลัก ให้เจ้ย ยึดนะคะ วันเสาร์ให้เงินเข้าเหมือนหาฝนเด้อมาอยู่ตรงนี้ก็ห้องดี ห้องดีบรรยากาศดีแล้วก็พี่น้องก็รักใคร่ ก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้แม่บุญถิ่นหรือเจ้ย จงมีแต่ความสุขความเจริญเจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าฐาน เจ้าห้องเจ้าหอเจ้าห้วยเจ้าหูเจ้าภูเจ้าเขาปู่ปาริจิตนาคราชปู่ยศสุวรรณแม่โสระพีโสรดาเจ้านางสองพี่น้อง ปู่ดำปู่ทองปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาให้พรเจ้ยนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้แม่บุญถิ่นหรือเจ้ยหันซ้ายเงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้านมือสองข้างเจ้ยหรือแม่บุญถิ่นกกอกหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไปขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้า